อ่ะกำลังย่างเข้าป่าหาผักบานหายอดคนแคนเนาะ
กำลังแล้วเขามาไก่
เมื่อกี้นี้บอกแล้วมันยังบ่ได้ฮอดป่าได้ก็กำลังกำลังใกล้สิฮอดนี่ เออ
เอากินเมื่อเลย
อดใจรอเด้อพี่น้องเด้อ
ย่างเขาเปล่า
โอ้ผู้ใดเพิ่นมาขอบเขตช่วงนี้ขอบเขตท่องเที่ยว เที่ยวใช่ไรนี่นี่แหละท่องเที่ยว เออแม่นนะเที่ยวก็แม่นเลยเนาะโอ้ผู้สันเขาเขานั้นแห้งงามพี่น้อง
เออมีความเจริญมาไก่ทาง
ไปหาผักบานเมื่อกี้นี่ก็เห็นแล้วต้นมากไม้ข้างหน้าก็มีเขาว่ามีมะปรางมากพี่สังอีก หลาย
ถนนหนทางมาฮอดบ่ว่าบ่เป็นบ่อนท่องเที่ยว
ถ้าไปเห็นแล้วล่ะ สิถ่ายลงให้
นี่นี่
เบิ่งอีกเด้อ อดใจรออดใจรอ คักอีหลีนี่
ตัวละพันเลยนะ
อ่ะใช้อันนี้เขาห้องต้นอย่างเอากี้ เราก็ว่าไปนี่กว่าต้นพิสังก็ว่าไปนี่กว่าต้นพิสัง
หัวเลย
ต้นเศรษฐี
เออต้นเศรษฐีบ่
ว่าไปนี่นะ
เออ อันนี้อันนี้คือหูยุนี่เขาเอิ้นว่าพญา พญาหินด่านเอิ้นเป็น มีสรรพคุณทางการ มีสรรพคุณทางการแพทย์เขาเอาไปต้มกิน จักดียังบ่ฮู้แต่เพิ่นเว้า มีหลายอย่างเขาบอกแต่เท่านั้นละ อธิบายพร้อมเลย
ยามนี้เนาะ
ชี้ไปพร้อมเลย พวกนี้ งามอีหลีเนาะ
งามดีเลย
บ่ยามได้มันออกดอกนี่
ยาม
ตัวนี้นี่นี่ต้นอย่างตัวเทิงตัวออกดอกงามได้สีมันนี่หน้าฝนบ่
ฤดูฝน
เออ
ดอกงาม
โอ้น้ำในนี่ก็มีไหลลงตลอดปีบ่ยามฝนเนาะ
มี
ตลอดหน้าฝนมันตลอดปี
มีมีถ้ายามฝน
บ่มีเนาะ เจ้าผู้มาดุนะไปย่างก้อนไกลนำเที่ยว
ไปมามานำหลัง
ไกล เหลียวหน้าเลยว่าไกลเฮ้ยเหลียวหน้าพี่นี่กว่า
งุกงุก
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เขาจะเขียนไกลนำเที่ยวนี่
ที่ได้ใกล้แล้วเที่ยวอาหาร
โอ้คักกะลีพี่น้องเด้อสิถ้าเอาเบิ่งธรรมชาติคืนหลังเนี่ยพวก
มาบ่เห็นเห็นแต่สัตว์งอน
อืมตัว
หน้าโคตรงาม
ผู้ทางหน้ากับความคักผู้ยกมือขึ้นก็ได้ได้ทางหน้าฮะ เออ <laughs> บ่ได้ใช่บ่ได้ใช่หัวหน้าเอ้ย ผ่านโกะบ่ได้อวยใช่ดอก
อืมเอาเอาขึ้นฮอดสันภูเลย
โอ้คัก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 ขึ้นฮอดสันภูบ่นี่ ยังมีอีกสันหนึ่งบ่หรือสันสุดท้ายแล้วนี่ ฮะ ไกลเอ้ย สันสุดท้ายบ่หรือสันยังอีกนี่ สันที่สองนี่ผู้ที่สองหน่วยที่สองปอ จังงามอีหลี อ๋อพวกนู้น โอ้ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเมื่อยขนาดบืนขึ้นมาเข้ามาผู้หน่วยนี่ ตายละ
ใส่อันใส่ใส่คาบ้านเฮา
ตายตายคักอีหลีผู้
ฤดูฝนน้ำไหล
นี่ได้
อืมนั่นแหละ
โอ้ทางน้ำไหลตินี่มันไหลมาแต่สะเอา
ฤดูฝน แม่ ฝนตกฝนตก
โอ้
ฝนตกน้ำมันสิขังมันสิไหลลงมานี่
อืมอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาอย่างนี้นะ
โอ้โหเตะ
ฮะ แกงสะตึงบ่ตัวเนี้ยไปทางนั้น
เออแม่แกงซอยแกงซอย
แกงซอยนะแกงสะตึงเนาะ เอาเดี๋ยวไปฮอดบอนจุดเป้าหมายแล้วจังสิเอา ให้เบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อ
มีเลย
มาฮอดทางท้ายท้ายคืนให้เบิ่งโอ้คักอีหลีพวก ย่างท้าแท้พุ่นนั่นน่ะ ย่างไวได้ พวก โพดโพดโพดคักอีหลี เมื่อยขนาดพี่น้องเลย ไกลก็บ่ได้ถือน้ำมาบ่ โอเค เจ้าบ่ได้เอาน้ำมาบ่
บ่เลย
โอ้ยตายเป็นอยู่นี่
โอ้โหทำเปีย
บ่รอบครอบเลยบ่านี่
ตายจริง
ตาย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 ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ
หาแน่แล้ว
ถ้าว่าบ่ม่วนหรือว่าเสียงบ่นั่นก็ได้มันแห้งไปแล้วได้ทั้งคอนี่ โพดละ เสียงจนพ้าวพวกนี้ผมมันบ่ได้ บ่ได้ต่ำเนี่ยผมเนี่ยผม โอ้คักหลีธรรมชาติบ้านเฮานี่ก็ได้